สนับสนุนโดย กล้วยเส้นทรงเครื่อง นาวาตี เคี้ยวมัน เคี้ยวเพลิน ของดีปัตตานี แอนดาฟาร์ม เนื้อไทยมีดี ส้มสดกำหนดไม่ได้ น้ำส้มคั้นสดบ้านไร่ คั้นจากผลส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกชิ้นอามีนะ ของฝากคุณภาพดี อร่อย สะอาด ถูกหลักอนามัย เจ้าเก่าตำบลลุมพี จังหวัดอยุธยา
เราจะส่งความสด สะดวก สะอาด และปลอดภัยจากท้องทะเลสู่บ้านคุณ บริษัทวิยะเครปโปรดักต์จำกัด
อืมช่วงนี้ผมว่าคุณควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับอาหารที่เป็นสีแดงกับสีน้ำตาลไปก่อนนะครับ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะถ้ามีเลือดออกในปัสสาวะหรืออุจจาระเนี่ยมันจะแยกไม่ออกนะครับว่าเกิดจากอาหารหรือเลือดที่ออกจากภายในส่วนผงเกลือแร่นะครับผมแนะนำว่าให้จิบแทนน้ำไปแล้วก็ดีเหมือนกันนะครับ
โอเคครับทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่ชาย ผมมองพี่ชายอยู่นานละ หน้าพี่ชายดูกร้านๆนะครับเนี่ย
อ้าวก็เขาเป็นไข้เลือดออกแกจะให้เขาทำหน้าไงล่ะ
เป็นไข้ด้วยอย่างนี้ ผมแนะนำวิตามินซีพันมิลลิกรัม ลองรับไปทานดูไหมล่ะครับ
อ๋อที่บ้านทานผักและผลไม้เป็นประจำอยู่แล้วครับยิ่งพวกฝรั่งเนี่ยทานบ่อยเลยครับ
งั้นหรอกเลยครับ แต่เรื่องผิวเนี่ย ผมว่าพี่อย่ามองข้ามนะครับ และยิ่งวัยอายุ สี่สิบ อัพแบบพี่เนี่ย ผมแนะนำเลย นี่ คอลลาเจนไดเปปไทด์ใช้แล้วเห็นผลภายใน เจ็ด วันเลยนะครับพี่ชาย
อืมอ๋อไม่เป็นไรครับ สรุปค่ายาเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดค่ายานะครับเป็นราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผม
สแกนจ่าย
สแกนจ่ายนะครับ
อันนี้ อันนี้ดีนะ ผมเคยให้ กีผมใช้ด้วย พี่ ผมให้ฟรีเลยก็ได้ พี่เอาใส่ถุงไปเลยผมให้ฟรี พี่
นี่แกจะเชียร์อะไรเยอะแยะวะร้อนเงินเหรอช่วงเนี้ย
ขืนขายแบบแกยอดมันก็เท่าเดิมดิวะ
เอ้าเราเป็นร้านขายยานะเว้ยยาน่ะเป็นปัจจัยสี่ถึงไม่มีโฆษณายังไงพอเขาไม่สบายอ่ะเขาก็ต้องมาหาเราอยู่ดี
ร้านยาแถวนี้มีตั้งสี่ร้าน แกคิดว่าเขาจะเลือกเราเหรอ แทนที่จะเป็นฝ่ายตั้งรับนะ เราก็รุกบ้างดิว่าเฮ้ย เออ จะไปซื้อน้ำเอาอะไรเปล่า ชานมหวานๆแก้วหนึ่งครับ
รับเป็นหวานน้อยนะครับ
หวานมากสิครับ ผมไม่ได้สั่งหวานน้อย
กินหวานมากเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ คนตัวผอมก็เป็นไขมันพอกตับได้อะ
ผมเป็นเภสัชครับ ผมรู้ดี แต่ผมอยากกินน่ะ ลูกค้าสั่งอะไรไปก็ทำไปเถอะครับ
ได้ครับ เป็นชานมไข่มุกเพิ่มหวานนะครับ
ครับผม
สี่สิบห้าบาทครับ เดี๋ยวสแกนจ่ายอันนี้ได้เลยครับ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมให้น้องไปเสิร์ฟ
ได้ครับ
อีกแล้วนะบัง เลิกหวังดีสักแป๊บได้ไหม ไม่งั้นร้านเราเจ๊งแน่
บางมีเหตุผลของบางน่ะ นี่ครับเรียบร้อยครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่ครับอ่ะ นี่ครับ ของเล็กๆน้อยๆจากทางร้านครับผม แล้วซื้อมาให้ใครครับเนี่ยเยอะแยะเลย
อ๋อ เพื่อนแถวบ้านนะครับ ชอบฝากซื้อเป็นประจำ นี่ว่าจะคิดค่าหิ้วแล้วครับ
อ๋อแล้วเพื่อนแถวบ้านรู้จักร้านบางด้วยเหรอครับ
ร้านขายน้ำแต่ไม่ชอบให้ลูกค้ากินหวาน ร้านแปลกๆแบบนี้มีร้านเดียวแหละครับ ใครๆก็รู้จัก
ขอบคุณมากครับผม
ซื้อไม่กี่แก้วเอง ต้องมีของแถมด้วยเหรอบัง
แค่ชิ้นสองชิ้นเองถือว่าซื้อใจลูกค้าแล้วกัน
นี่คุณแนะนำครีมเลยให้ผมเนี่ย ดูดิ หน้าอะไรหมดแล้ว
เอาถ้าคุณแพ้คุณก็หยุดใช้มันไปสิครับครีมแต่ละตัวไม่ได้เหมาะกับคนทุกคนนะ
คนไหนบอกว่าอ่อนโยนไม่แพ้แน่ๆไง
อ้าวอย่างนี้ก็เป็นความผิดของครีมสิครับเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เออผมว่าคุณใจเย็นก่อนนะครับ เอางี้ไหม คุณลองเอาครีมตัวเนี้ยไปปรึกษาหมอผิวหนังดู
อะไรวะ เห็นว่าเป็นเภสัชอุตส่าห์เชื่อใจ
ผมไม่ผิดมันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
เออผมรู้จักหมอเก่งๆคนหนึ่งเดี๋ยวผมให้เบอร์ไปแล้วกัน งั้นเชิญทางนี้ดีกว่าคุณไป
ระวังด้วยจะฟ้องให้ล้มละลายเลย ชื่อร้านอะไรวะ
โดกีบากู
รับเป็นชามะนาวหวานน้อยนะครับ
นี่คุณจำเมนูลูกค้าได้หมดเลยเหรอว่าใครชอบกินอะไรอ่ะ
ก็ไม่หมดหรอกครับบางครั้งก็มีพลาดบ้าง
นี่รู้ป่ะตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นกินหวานน้อยๆอย่างที่คุณแนะนำเนี่ยสุขภาพดีขึ้นเยอะเลยนี่ พุงหายไปเยอะเลยด้วย
อืม แล้วตอนแรกที่ผมไม่ให้คุณกินหวานมากเนี่ยไม่รู้สึกโกรธหรอครับ
มีเครื่องๆเหมือนกันแหละว่ายุ่งอะไรเนี่ยแต่ว่ามาคิดคิดดู จะมีพ่อค้าสักกี่คนนะที่เป็นห่วงสุขภาพเราจริงๆอ่ะ ความจริงใจของคุณนี่แหละที่ทำให้ผมเนี่ยกลายมาเป็นลูกค้าประจำนี่ไง
ขอบคุณมากนะครับงั้นครั้งนี้จะลอง อเมริกาโน่ไหมครับไม่มีน้ำตาลด้วย
ก็ลองตรงนี้เลยดิ
โอเคได้ครับ นี่ครับ
เอ่อค่าน้ำผมโอนให้แล้วนะครับ
ได้รับแล้วครับขอบคุณมากครับ
รับอะไรเพิ่มหรือเปล่าครับ
อ๋อ คือว่า บังลืมแถมมัชเมลโล่ให้ผมหรือเปล่าครับ
อ๋อ โห พอดีวันนี้ลูกค้าเยอะครับมัชเมลโล่ก็เลยหมดเกลี้ยงเลย
อ๋อ อ๋อ งั้นเหรอครับ งั้นแสดงว่าบังจะไม่แถมมัชเมลโล่ให้ผมใช่ไหมครับ
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ เอาไว้เป็นคราวหน้าแล้วกันนะครับ
อันนี้ครับคือยาลดน้ำมูกนะครับผมบางทีอาจจะทำให้ง่วงนิดนึงนะครับแล้วก็อย่าลืมทานก่อนนอนเด็ดขาด
แล้วยาฆ่าเชื้อล่ะครับผม
ยาฆ่าเชื้อน้ำมูกยังใสๆอยู่เลยครับผมยังไม่ต้องไปเอาอะไรแบบนั้นอ๋อและถ้ามีไข้ยาพาราอย่าให้ขาดนะครับผม ที่บ้านยังมีอยู่ใช่ไหมยาพารา
ยังเหลือเยอะแล้วครับ
เยอะเลยอ๋อครับก็กินเท่าที่มีไปก่อนแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เยอะดื่มน้ำให้เยอะๆช่วงที่เราไม่สบายเนี่ยเอาเราให้พักครับผม
ครับผม
โอเคครับ ครับ
นี่ช่วงนี้แกเป็นอะไรวะ เห็นแนะนำคนไข้ซะดิบดีเลยไม่เห็นขายของมาแต่ก่อนเลย
นี่คือกลยุทธ์ในการขายของของเราต่างหากถ้าเราแสดงถึงความหวังดีกับลูกค้าอย่างจริงใจไม่ใช่เอะอะอะไรก็จะคิดแต่ผลประโยชน์อะเชื่อดิการบริการแบบเนี้ยลูกค้าสัมผัสได้
นี่แกเพิ่งรู้เหรอ จริงๆเราก็ทำแบบนี้กันมาตั้งนานแล้วนะเว้ย ถึงยอดขายมันอาจจะไม่หวือหวาสักเท่าไหร่หรอกแต่ในระยะยาวอะรับรองลูกค้าติดแน่
ๆแล้วก็ไม่บอกกันตั้งแต่ทีแรก
ๆของแบบนี้ก็ต้องเรียนรู้กันเองสิวะ
บังบังมาดูนี่ดิ
เรียกบังมาดูอะไรดูดิ
นั่นลูกค้าประจำร้านเราหรือเปล่า
เออใช่นี่
โอ้โหพอไม่ให้ของแถมครั้งเดียวเปลี่ยนใจไปซื้อร้านอื่นเลยเหรอ
ชีวิตจริงมันก็เป็นแบบนี้แหละรุดดี
ของแถมมันคือสินน้ำใจไม่ใช่เหรอทำไมพอไม่ให้ถึงกลายเป็นความผิดใหญ่โตไปล่ะ
จำไว้นะรุชดีคนเราเนี่ยจะจำเก้าครั้งที่เราให้เขาไม่ได้หรอกแต่เขาจะจำได้ครั้งเดียวคือครั้งที่เราไม่ให้เขาต่างหาก
แสดงว่าเราไม่ต้องให้อะไรใครเลยใช่ไหมบัง
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกก็ให้บ้างไม่ให้บ้างก็ดูกันตามความเหมาะสมแล้วกัน ไปไปช่วยมาขายน้ำดีกว่าลูกค้านั่งรออยู่